สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับเลขฝั่งลาวครับผมงวดวันที่ สิบหก มีนาหกเจ็ด ฟังไว้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับส่วนตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับ ผู้เพิ่นให้มาก็บอกบ่ได้คือกันว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง งวดนี้เฮามาตามกันต่อครับ มักบ่มักลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วจะมีทั้งสมหวังและบ่สมหวังเนาะเหลืองวดที่ผ่านๆมาแต่ว่าเลขขึ้นส่วนมากงวดก่อนนั่นใน ก็ไปเข้าเลขลาวครับผมไปเข้าลาว ทั้งๆที่เพิ่นก็วางทั้งเลขใหญ่ เลขเลขใหญ่นี่ล่ะเพิ่นให้เลขใหญ่มาแต่ว่าบางคนหรือหลายคน เพิ่นสิจ้องเลยล่ะว่าเพิ่นสิเอาไป เอาไปเที่ยวได้ครับผมบ่ว่ากันครับผมเพราะว่าบ่าวหน่องให้ให้เลขไว้แล้วแต่ผู้ใดสิไปซื้อครับ สิไปซื้อไสก็ได้ซื้อหยังก็ได้ แต่ว่าบ่าวหน่องให้เลขใหญ่เป็นหลักครับ มามาฟังกันงวดนี้เพิ่นให้มา สามหาง เพิ่นมัก เพิ่นให้มางวดนี้สามหางบ่าวหน่องว่าคือให้หลายแท้งวดนี้ บ่ฮู้กันบ่าวมักแฮงว่าซั่น มักแฮงซื้อไว้หลายแล้วเพิ่นว่า ซื้อเลขสามโตนี่ ซื้อเฉพาะสามโตเด้ เฉพาะสามโตนี่เบิด สามสี่ หมื่นล่ะ นี่ยังบ่ได้รวมสองโตเด้เพิ่นว่า ก็เลยโอ้ มั่นใจเลยบ่ บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่ามั่นใจบ่เด้เพิ่นว่าแต่ก็มัก มักแฮงแต่ว่าคัน ผู้ใดสิ ว่าจังใดก็จังพิจารณาเอาเพิ่นว่าสินะบ่าวน้องก็เลยว่าเลขงามอยู่เด้งวดนี้ เพิ่นว่า ถ้าอันนี้อย่าลืมแตกสองโตนำเด้อเพิ่นว่าเผื่อมันบ่มาสามโตเผื่อมันมาสองโตเพิ่นว่า อ่ะก็ลองแตกสองโตนำเลยนะครับเด้อเพราะว่า เพิ่นให้มาแต่เลขสามโตบ่าวน้องก็เลยถามว่า เลขสองโตเน้นๆมีบ่ เลขสองโตเน้นๆเพิ่นก็ จักสิว่าจังใด แต่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็แตกออกจากนี้ล่ะ เลขสองตัวเพิ่นก็แตกออกจากเลขสามตัวที่เพิ่นให้นี่ล่ะเพิ่นว่า ก็บ่ถึงกับว่าเน้นดอกเลขสองตัวนั่น แต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่ติดไว้ตัวละพันอยู่เพิ่นว่าตัวละพันตัวละสองพันอยู่ เลขสองตัวเด้ ทุกงวดนี้ เอาไหมเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ซื้อแต่เลขใหญ่อย่างเดียวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อแต่เลขไทยอย่างเดียวเพิ่นก็ซื้อเลขของของทางเพิ่นนำ จังซี่นะเพิ่นก็ซื้อเลขของทางเพิ่นนำเพิ่นก็เพราะว่าเลขของทางเพิ่นน่ะมัน มันออกหลายมื้อเพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าเลขใหญ่ มันออกแค่สองมื้อเองเพิ่นว่าจังซี่นะ อ้าวเพิ่นให้มาสามหางนะครับเด้อ ลองพิจารณาเอางวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด หางแรกเพิ่นให้มาศูนย์หกเจ็ด เก้าสองสาม สี่แปดหกครับผม สามหางครับ เลขฝั่งลาวครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด บังเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ หลายคนก็ถามหาว่ามื้อใดเพิ่นสิมาก็เหลือแต่เลขฝั่งลาว รออยู่เอ้ยรอเลขเมืองเขมรอยู่บ่ทันเห็นอยู่นี่ยังเงียบๆอยู่เล่นมวยซุ่มบ่หรือว่าเพิ่นสิมาบอกมื้อสุดท้าย อันนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิตามความฝันให้ครับผมหลายคนอยู่ให้ความฝันมาบ่าวหน่องบ่ทันได้ เอาคลิปลงให้เบิ่งเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเด้อจังได๋ก็คอยติดตาม เดี๋ยว ความฝันเอามาลงก็มีทั้งคนมักแล้วก็คนบ่มัก อันนี้มันก็นานาจิตตังนะครับเนาะนานาจิตตังบ่าวหน่องก็ มานั่งมาเล่นอยู่กระท่อมหลวงปู่เนี่ยครับ เช้ามา บ่าวหน่องก็บ่ได้ไปไสบ่าวหน่องก็นอนอยู่กับปู่นี่ล่ะตอนเช้าบ่าวหน่องก็รดน้ำต้นไม้อิหยังแล้วเรียบร้อยกวาด ลานปูนแล้วเรียบร้อยบ่าวหน่องก็จังไปเฮ็ดงานแลงมาบ่าวหน่องก็มาหดน้ำต้นไม้ ก็มาปัดกวาดเล็กๆน้อยๆอยู่กับปู่ตลอดครับ บ่ได้ไปไสถ้าผู้ใดมาศาลแม่ฮันนี่เด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ศรีสะเกษหรืออยู่พื้นที่ใกล้เคียงหรือ เห็นคลิปบ่าวหน่อง แล้วก็มีไลน์บ่าวหน่อง ก็ มาสามารถมาไหว้หลวงปู่ได้ครับ บ่หวงครับ สามารถมาไหว้ได้อยู่นี่บ่มีตัวบริจาคนะครับให้มาไหว้ปู่ บ่ได้หวังว่า ทุกคนสิมา บริจาคเงินอันนี้บ่ได้ บ่บ่บ่มีนะครับแต่ ถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับปู่ ก็สามารถเฮ็ดได้ ผู้ใดอยากมาสร้างอีหยังอยู่นี่ อยากมาสร้างกระท่อมไฟอยากมาสร้าง อยากมาซื้อไฟโซลาร์เซลล์อยากอีเฮ็ดหยังก็ได้ถ้าเฮ็ดให้ปู่ บ่าวหน่องยินดีครับ บ่าวหน่องยินดี ยินดีกับคนที่อยากเฮ็ดให้ปู่ แต่ว่า บ่าวหน่องบ่ได้ อิหยังทั้งนั้นส่วนมากบ่าวหน่องก็ มีแต่ให้ปู่เบิดครับ อันนี้บ่าวหน่อง ก็คือบอกผู้ใดอยากมาไหว้มาได้ครับ มาได้มีพ่อเพิ่นอยู่ อันยามเว้นนั่นพ่อเพิ่นจะอยู่ตลอดครับตอนกลางวันพ่อเพิ่นจะอยู่ตลอด เพิ่นก็สามารถมาไหว้ได้นะครับเนาะให้เพิ่น พามาแต่ว่า ถามเอาก็ได้ครับบ้านบ่าวหน่องกระท่อมบ่าวหน่องอยู่บ้านโนนดังนะครับบ้านโนนดัง หลังการไฟฟ้าใหม่ ศรีสะเกษครับ ถ้า เพราะว่าศาลแม่ฮันนี่กับบ้านบ่าวหน่องนั้น อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แต่ว่าสมมติถ้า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 บ่มีต้นไม้หรือว่าหยัง ปิดบังนี่ก็สามารถแนมเห็น ไอ้ ศาลา ของแม่ฮันนี่ได้ครับผมมองมองผ่านกันเห็นเลยล่ะ กับกระท่อมที่ หน้าอยู่ที่บ่าวหน่องอยู่ตอนนี้ แต่ก็อยู่บ่ไกลกันครับ นะแต่จังใดก็ลองพิจารณาอีกรอบนึงนะครับเด้อเลขฝั่งลาวครับ เลขฝั่งลาวเว้าไปเว้ามาก็ โง่ไปเรื่องอื่นเอาเพิ่นได้เลขมาก็บ่ได้มาเว้าเลขเพิ่นอีกเลยเด้อเอาย้ำเด้อครับเด้อย้ำเลขเพิ่นอีกรอบนึงหกศูนย์เจ็ด เก้าสองสาม สี่แปดหกครับ เลขฝั่งลาวงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด บ่าวหน่องบ่ฮู้ดอกว่า เพิ่นแชร์มาอีกบ่ถ้าเพิ่นให้มาอีก หรือจังใดเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาเว้ามาเว้าสู่ฟังอีกรอบนึงนะครับเนาะเพิ่นว่ามื้อนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อน คำว่ามื้อนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อนแสดงว่าเพิ่นต้องมีอีกแต่ถ้าเพิ่นบ่มีอีกก็คงสิแล้วไปนะครับเนาะก็เอาตามนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นอัดไว้แล้วล่ะ เพิ่นว่าสามโตนี่ก็เบิด สามหมื่น แล้วเพิ่นว่า สามสี่หมื่นล่ะเพราะว่าเพิ่นซื้อตัวละ ห้าพัน ห้าพัน คูณ ห้าพัน เพราะว่าเพิ่นว่าคันซื้อหกกลับบ่ไหวดอกเพิ่นว่า แล้วเพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียว เพิ่นว่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะซื้อหลายปานนี้แม่เขาสิจ่ายบ่ เฮาก็อย่าซื้อเจ้าเดียวติครับแต่บ่าวหน่องเองซื้อ ซื้อตัวละสองร้อยตัวตัวละร้อยบ่าวหน่องก็ยังซื้อทั้งสามแม่สี่แม่ บ่ได้ซื้อแม่เดียวใด เออก็ลองเบิ่งนะครับเด้อเอาเอาสะดวกนะครับเด้องวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ย้ำอีกรอบนึงก็ได้อ๋อ ศูนย์หกเจ็ด เก้าสองสาม สี่แปดหกครับเลขฝั่งลาว งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน หวังว่างวดนี้เฮาจะได้รับโชคไปนำกันเลขเพิ่นมักหรือบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า มันก็มีทั้งผู้มักแล้วก็ผู้บ่มักนั่นแหละนะครับเนาะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ โชคกับดวงมันสิมาคู่กันครับ โชคกับดวงมันจะมาคู่กัน เห็นบ่เห็นวาวข้างหลังบ่นั่นลำใหญ่ ที่ อยู่เมืองนอกเพิ่นมาถวาย เพิ่นให้บ่าวหน่องถวายวาวใหญ่ให้ปู่ อ่ะจังใดก็ คอยติดตามถ้าผู้ใดอยาก ถวายวาวปู่ก็ติดต่อได้ครับ เฮ็ดให้ปู่ บ่าวหน่องเต็มใจเสมอครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ